สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยู่ไปวันๆ Channel ครับ วันนี้เสนอ ในท้องเรื่อง ส่องกบนาหน้าฝนครับอ๋อเป็นไงครับ อุปกรณ์ครบแล้วครับนี่ครับ
พร้อมเดินทาง
เซียนช็อป อุปกรณ์พบมีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปหากบต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีซุ่ม
เพราะว่า
หน้าไฟ
หน้าไฟนี่หน้าไฟนี่เขาเรียกหน้าไฟ
เนี่ยหน้าไฟ
หรือไม่ก็ไฟฉาย
ใช่
ซุ่มและอะไรครับ รองเท้า
รองเท้าดิมีอยู่แล้ว
นี่การแต่งตัวรองเท้าบูทเพราะว่าเราไปออกนาเพื่อจะเจอตัวที่มันไม่พึงประสงค์
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ อะไรอีกเห็นเตรียมลำโพง
ลำโพง
ถัง ลำโพงไปทำอะไรครับ
ลำโพงเอาเปิดล้อมันก็ถ้าเราเอาเปรียบมันหน่อย
ถ้ามันไม่ยอมเข้า
ใช่
ตอนนี้บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ฝนตกหนักที่อู่ทอง ที่บ้านเรา นี่ตีรถด่วนมาจาก สามพรานเลยเพื่อที่จะไปหากบเขาเรียกว่ากบอะไรนะ
กบ
กบฝนแรก
คนแรก
กบนา นะครับ นี่สิ่งที่เตรียมไปก็มีลำโพง นี่เป๊ะเอาเป๊ะทำอะไร
เพื่อนนอน
จริงไหมเนี่ย
จริง
โอ้โหต้องมีนอนด้วยเหรอโอ้โหตายแล้ว
ต้องมีนอนต้องมีนอน
อ่ะหน้าไฟพร้อม แล้วเดี๋ยวนี้ก็ขี่รถส่องไปเรื่อย
ใช่ไปเรื่อยๆจอดตอนนี้มีพวกอยู่ทางนู้นแล้ว
ถ้าเห็นตามมันเราก็จอด อ๋อได้แล้วด้วย
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าเพราะว่า ช่างต้นอยู่ที่นู่นแล้ว
ใช่โทรมาชิ่งไม่หยุดเลย
ไปครับตอนนี้ช่างต้นรออยู่ที่กลางทุ่งนาแล้วบอกว่าได้กบแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูว่ากบตัวใหญ่ไม่ใหญ่ที่ช่างต้นได้นะครับวันนี้เป็นฝนแรกซึ่งฝนแรกเนี่ย
ใช่
สนุกมากเรื่องการจับกบนะครับกบมันจะขึ้นมาจับคู่มันจับง่ายนะไม่รู้จริงหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปรอดูพร้อมๆกัน พร้อมแล้วออกเดินทางเลยครับไป นี่ครับบรรยากาศกลางคืนในทุ่ง เราต้องขี่รถ เลาะหาตัวหาหมาย นี่ฮะ วันนี้ฝนตกหนักนะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าสำหรับกบนาโอ้น้ำท่วมนา นี่ เจอตัวแล้วเมื่อกี้เห็นนั่งท้องขาวอยู่นะใช่ปะ ไป ตามเซียนช็อปไปครับ
เป็นไงดีป่ะ
ใช่ปะ ไม่ใช่
ฮะ เหรอไม่มีที่เลย
มีตัวมันนะ
อยู่นี่ไงใช้ส้มที่เขามาตรงต่อย ได้ดินมันดอนนั่นแหละ
เนี่ย
มันดอนไม่มีที่เลย
ไม่มีตัวเลยอะ
อะไร อ๋อ
โอ้ ไปครับทุกคนไม่รู้คืนนี้จะมีกบหรือเปล่า <laughs> แต่น้ำอย่างนี้น่ามีกบมากเลย ไปครับถ้ามีมันต้องนั่งให้เราเห็นแล้ว มันยังไม่ดึกด้วย ฮะ ไปกันต่อเป็นไงเซียนต้น
ไม่รู้ว่าเข้ารูเปล่า
เหรอแต่เมื่อกี้เห็นตาใช่ไหม
ตามมันลบ
โอ้ยนี่น้ำใหม่เลย ตากบมันเป็นยังไง
จะเป็นแบบ
แดงๆ
มันตามแมงมุม
เหมือนตาแมงมุม ไหนเมื่อกี้เห็นตรงไหน มีรู้ไหม
ไม่ใช่หรอ
อะไรเครียด โอ้ กระโดดปุ๊บ
ไม่เข้ารูอ่ะ
เห็นตาแล้วรู้เลยเหรอ เป็นไง กบทุ่งนา ไปซะแล้ว
ตาไปแล้ว
มันฉลาด อะไรเครียด
ไม่
เครียด เครียด
ลูกมัน
ลูกกบ
ลูกกบเนี่ย
เอาตัวใหญ่กว่านี้สิ
โอ้ ตาดีอีก
นี่มันตัวเล็กตาแค่นี้ก็มองเห็นเหรอไหนขอดูตามหน่อยู
นี่ล กมันนะ
เนยนี่ลูกกบใช่เนี่ยลูกกบ
นี่หัวเขียววะ
เออ
ไม่ใช่เครียด
แต่ลูกกบใช่ ตามันไม่เห็นแดกมันนี่ไง นี่เสียงมา อยู่คันนู้น
รู
เห็นได้ยินเสียงแล้ว เดินคันกลางมานี่ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเจอแล้วฉายให้ดูมันอยู่คันกลางนั่นน่ะ น่ะ หาอะไร
เนี่ยไม่รู้อะไรเนี่ย
อะไร สุ่มไหมอ่ะ อ๋อ สุ่มตั้งไว้ด้วย
ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้นะ
น่ะ โอ้โห
ดูดิ
โอ้โห กบ
เห็นไหมเนาะดูดิ
นี่มันร้องเหรอ
ไม่หรอเห็นตามัน
เหรอโอ้ย
มันจะออกมาซุ่มยากนะ
โอ้ย
จับแน่นๆเลย
โอ้โหออกไม่ได้ว่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ดูดิ
ดูกบสิเป็นไง
กบนี่กบนา
กบนาแท้เนี่ย
เอาถือกล้องเลยเดี๋ยวพี่ลองจับดู มันจะออกได้เหรอวะ โอ้โห
ดูดิ
กบ ตัวเบ้อเร่อเลยอะ โคตรเลยอะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้เขาเรียกกบ
เอามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกบนาครับได้แล้วตัวแรกของวันนี้เอาใช้สุ่ม
ใหญ่วะ
ใหญ่มากนี่ครับ
โคตรใหญ่นี่3-4 ขีด 4 ขีดอ่ะ
ช้างต้น สุ่มได้แล้วตัวหนึ่ง
มันเห็นตาไง
เหรอ โหเอาถุงอะ
ทุ่งอยู่นู่น
โอ้โห
ถือไปถือไป
จับให้ดีเลย
มันน่า
เหรอ นี่น้ำใหม่
เดินวนไปวนมาเนี่ยมันก็ให้ตาเรา ถ้าเกิดมันมีตัว
ต้องคนดูเป็นว่ะ แล้วน่าริมๆนะ ไปครับได้แล้วไปกันต่อทุกคน
ยังไง
ตัวเล็กตัวใหญ่ ไหนตากบวะ ไม่เห็นเลย
ตามัน
เหรอ
ใช่ป่ะเห็นไหม
ไหนวะกบ อ๋อมองไม่เห็นแม่งนอนแอบอยู่นะ
ไหน
เนี่ย
ตัวเบลอเลยนะ
ไม่มันยังไม่ออกมาไงนี่แหละเราถึงไม่เห็นนะ
เนี่ย แต่มัน
นี่
เราต้องไหวเหมือนต้องให้ตามันอ่ะ
เห็นปะ เออทำไมมองไม่เห็นวะ
ไม่ใช่มันยังไม่ออกผลยังไม่เท่าไหร่
สุ่มแล้วบึ๊บ ได้ตัวแล้ว ไอ้ช็อปมาเมื่อกี้ไม่เห็น
ตาก็มันไว้ก็แบบเว็บเลย
เหรอ
มันเหมือนมันให้ตาเราแหละ
ไม่ไงไอ้ฝนมันยังไม่ออกเท่าไหร่
โอ้ไหนตัวแค่ไหนเอ้ยก็ไม่เล็ก
ก็ไม่เล็กแล้ว
ไม่เล็กกบนา
ต้น
ครับ
ถ้าฝนลงหนักกว่านี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะออกดีกว่านี้
เรา
นี่มันเหมือนยังไม่กล้าออกไง
มัน
ใช่
ฝนมันยังไม่จัง
ใช่
โอ้ย
ถ้าฝนจังมันต้องออกมากว่านี้
ตากบใกล้ๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลย ตากบใกล้ๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลย
อย่าลืมนะว่าฝนมันยังลงไม่เต็มที่
เราตาเราไม่เก่งว่ะ
เนี่ยแต่ผมเห็นแล้วเนี่ย
เห็นเลย
ทางหนู
หนู โอเค
นี่เป็นคุยเลย
เออนั่นไงเห็นหางเมื่อกี้เนี่ย ไป วันนี้ช่างต้นได้3ตัวแล้ว ใหญ่1เล็ก2ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะ
มันก็ลุ้นๆอ่ะ
เดี๋ยวไปดูต่อไป กบนานะ
คนนึงหาหนูคนนึงหากบ โอ้เนี่ยทางเยี่ยมเลยต้นเลย
สนุกเลย มองไม่เห็นตาดูตามันไม่เป็นนี่คือเสร็จเลย
ไม่บางทีมันนิดเดียวเองนะมันไม่ได้ออกมาเต็มๆไง
โห มันอยู่คนละเหมือง โอ้ จริงด้วยว่ะ กบ2ตัวเลย โดดลงน้ำไปแล้วไปแล้วครับ โอ้กบจริงๆด้วย เสียดายอยู่คนละฝั่ง โอ้หลายตัวเลย ไป เห็นหลายตัวเลยแต่ไม่ได้ตัว
มืดอังอ่องล่องไง
นี่ ได้ไหมยังวันนี้
ได้ขับรถ
ได้ขับรถยังไม่ได้ตัว
ยังไม่ได้ตัว
โอ้โห นี่ ได้ไหมยัง
ฮะ
ได้กี่ตัวละ
ยังไม่ได้เลย
ได้3ตัว นี่มีกบแล้วเว้ย ดูดิ
มีกบกลับไปกินแล้ว
เปิดเสียงนะเปิดเสียง นี่ใช้เสียงล่อหนูไอ้วุฒิได้กี่ตัว
หนึ่งชีวิต
ได้1ตัว เราได้กี่ตัว
ผมได้ซ้อนรถ
ได้ซ้อนรถ เฮ้ยปิดไฟก่อนกบร้อง ไปเดี๋ยวถ้าเจอกบร้องใกล้ๆเดี๋ยวไปส่งกันครับ ได้ยัง
ได้แล้วนะ
เกือบหนีเมื่อกี้เกือบหลุดนะ หน่อย อุ้ย
ไม่คู่หรอก
เอ้าแล้วเมื่อกี้มันโดดลงเหรอ
ลดลง
อ๋อมันอยู่คัน
อยู่บนคัน
ได้อีกตัวแล้ว
โอ้โห
โอ้โห เอาพระเอกมาเลยวันนี้
ของแท้เนาะ
เออว่ะ ไม่พอมันเห็นเราปุ๊บมันโดดลงเลย
เพราะว่ามันไม่โดนฝนไง
กบมันเปรียว
แน่นอนไหมล่ะ
ได้เพิ่มอีกตัวแล้วโอ้สุดยอดว่ะ วันนี้นำเมื่อวานไปเลยนะครับช่าง
ตัวใด
นะ
กบแท้เนี่ย
นี่ โอ้โหตัว สุดยอด
ตาโคตรไวเลย ฮะจอดรถแทบจะทิ้งอ่ะ
ขี่ตามตู้กันมาแท้ๆ
นะคันหลังเด็กแค่ไม่ทัน
มันโดดมุบลงมาเลยเนาะ
ใช่ถ้าเกิดโดนฝั่งนู้นแล้วไม่กลัวโดนฝั่งนี้ก็ไม่กลัว
โอเค โอ้ฝั่งนี้มองเห็นเลย มีซุ่ม ไปกันต่อครับ ในตัวแล้วช่างต้น มือหนึ่งจริงๆว่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงล่อกันเลย ไอช้อนมา
โอ้
อยู่ไหม
โอ๊ย
โอ้โห
โอ้ตาดี
ติดภาค มันโดดลงอ่ะ
มันขึ้นอยู่บนผัก
จริงป่ะ
ให้ตาย
โอ้โห อะไรเนี่ย นอนอยู่บนภาคในคลอง ยังตาดีเห็นเฉย
ขับรถขับไปขับมา
เมื่อกี้มันคงอยู่ข้างบนแหละมันโดดลงไป
ได้มันรอ
ไหนดูนี่ดูไซส์ดิ นี่โอ้ก็ไซส์นี้แหละไม่เล็กไม่ใหญ่
ได้
กบนา
ใส่อิ่ม
โอ้ ไม่นอนอยู่บนผัก เสร็จ
เสร็จ
ทั้งต้นอีกหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่งอัดน้ำลงไปนี่
ไม่นี่เราไม่ได้อัด
นะ
อัดตรงนี้
สุ่มนี้สุด
ดี
กี่ตัวแล้วครับดูผลงานนี้โอ้โหยองแยงยองแยง
ให้เดือนง่าย
เดินหงายได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วป่ะ
เดือนได้เยอะ
เมื่อวานได้กี่โลนะ3 โล
3 โล
วันนี้ก็ประมาณกี่โลอันนี้2 โลได้ปะ
ประมาณนั้นโลนึงมั้ง
โลกว่า โลกว่า โอเค
ประมาณสักโล พอกินนะ
ดี รู้เรื่อง
คือห้ากินห้าข้าว
แจ่มเลย ไปกันต่อ
โอ้ย อะไร
<laughs> แต่ลุงคนนู้นหาอะไรในไฟเหลืองๆนะ ไปกันต่อครับ
ตอนลอยอยู่
ไปรอดูว่าจะจบเท่าไหร่ ฝนมันตกไม่หนักอ่ะมันต้องหนักกว่านี้อ่ะแล้วก็เดือนมันจะต้องมืดแต่นี่เดือนมันหงายจ้าเล้งนู่นอ่ะ
ถ้าฝนตกหนักเดือนจะมืดแค่เดือนง่ายก็พอได้อยู่
หรอแต่นี่ฝนมันตกไม่หนักไง
ขอให้ฝนตกหนักอะ
เราโดนหลอกว่าฝนตกหนักแต่เปล่าเลยฝนตกแค่พอถนนเปียกเอง
ไม่มันหนักบางที่ไง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ทางบ้านอ่ะ
ไม่หนักเลย
หนักไม่ไอ้ตรงบ้านน้าหนักกว่านะ
โอเค ไปครับสงสัยต้องเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนเพราะว่า ไม่มีตัวให้จับเลยมีก็ต้องใช้เซียนสุดๆถึงจะได้ต้องส่องไฟมองเห็นลูกตาวันนี้เอา
ยังไม่ออก
number one ไปเลยเซียนต้น
ตามบ่อลำมาเลยยังไม่ออกมา
สุดยอด
พอเจอส่องไฟหน่อยเดียวก็โดดแล้ว
เลิกแยกย้ายไป
ก็ไม่ลง
นี่ฮะแก๊งหากบอยู่กลางทุ่งนา
ไม่ใช่ว่าจะกิน นี่แหละโหโคตรใหญ่อ่ะ ผมบอกว่า
เนี่ยดูเมื่อวานเนี่ย
วน มาจากโน่นแทบจะเหาะมาเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ยนี่ก็ถ้าฝนตกตอนที่เมื่อปีนั้นที่เลยจับอ่ะ
เนี่ย บอกกันแล้วเพราะว่าตัวนี้ใหญ่ๆก็จะ ไอ้ตัวนี้ยังนิ่งๆเลยไอ้ตัวที่ว่า
โอ้เมื่อปีนั้นแล้วแต่โอ้โห
ปีนั้นไก่ท็อปได้กี่คู่ได้2 คู่
ต้องคูแล้วก็เที่ยว
ปีนี้ได้แล้ว
หนึ่งกระเบื้องล็อตแรกไปแล้ว
ได้ไปสองชุดแล้วนะ
ชุดแล้วชุดนั้นก็กี่ที่ว่าเท่าไหร่
ได้ ไป2 ชุดแล้วเหรอ นี่2 ชุดนี้ได้10 โลอ่ะ ได้ไป2 ชุดละ10 โลแล้วช่างต้นนะได้ไหม
คือเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี้กี่ตัวนะนับตัว
อุ้ย
ครับเพิ่งจะหมดไปทีเดียวเอง
คืนใช้เยอะ
เดี๋ยวต้องมาถึงเพื่อก่อน
ใช่
เมื่อวานก็คืนเดียวแล้ว 3 โล
เพราะว่ามันต้องแดงกว่านี้อันนี้มันยังหลอกตาเราอยู่
10 โล
ส่งรูปเข้าไปในหลายกลุ่มด้วยนะ ถ้าฝนตกได้เป็น10 โลเลยเชื่อป่ะขนาดวันนี้ไม่มีกบยังได้เท่าไหร่ตัวไอ้ตัวนี้เสียดายที่โดดนั่งหัวจ้องใหญ่ๆไอ้ตัวนี้นะ
เนี่ย โอ้ย
พักผ่อน
ไปถึงนี่บอกโอ้ไปสุพรรณฝนตกหนักเลย
โอ้ยจะต้องไปตกกำลังตกเลยก่อนอ่ะ
ไม่ นี่ก็เซียนอยู่แล้วไปไหนก็ไปเอาไง
พามาทรมานซะ
ไปถึงปุ๊บเก็บ
ต้นนี่ซุปเปอร์ต้นตะฉานนะ
ซุ่มเก่า ไปได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับตี 2น่าจะหมดแล้วแหละปลาเปอร์ซุ่ม ฮะ ก็พอดีกลับถึงเที่ยงตี 3นอนชั่วโมง2 ชั่วโมงเช้าทำงานต่อ วันนี้ช่างต้นได้โลได้มั้งโลกว่าแต่ยังไม่กลับใช่ไหมเนี่ยอยู่ต่อ
อยู่ไหนเนี่ย
เดือนมืด
องลงนะ
เอา number one ไปเลยครับวันนี้
ไอ้โดนเดินตับยุงเนอะ
เดินตบยุงกันแล้ว
มาอย่าง
กำลังกลับ
มีกาแฟกินนะ ต้นกาแฟป่ะ โค้กก็มีไม่กินอ่ะ น้องซื้อมาให้
ก็มีกาแฟนะ อยู่ในทั้งหนึ่งก็ได้มั้ง
กินกาแฟก็ไม่ต้องนอนกันหรอก
กูลาบตัวลาบยังก็ลาบ
นี่ขากบ
กินเสร็จก็หลับอิ่ม
ปกติ
เคยพกเลย
ตลอด
ผมมาเมื่อมานอน
อ้าวโค้กหมดแล้วเหรอ
เลาะทั้งคืนเลยน้ำมันหมด
ชอบกินขวดนึง
ผมมาเป็นคนชอบเลาะ พวกค้ำนะผมเลาะที่ทั่วเลย ดูที่มั้งอะไรมั้งพอดึกๆปุ๊บ
กาแฟไหม
ตรงไหนช่วยเราเจาะเราก็เจาะได้เลย
ไป กินแดงต้องกินแดง
จะนอนแล้วเนี่ย
ผมกินไปแล้ว
น้ำอ่ะ เอาน้ำเปล่าอ๋อมีน้ำเปล่า
เต็มตะกร้าเลยนะ
โลของกินไม่ใช่ข้าวแล้วบอกไปเลย
เนี่ยมาทุ่งอะอิ่มมาอยู่บ้านอีก วันนี้เป็นไงฟ้าน้ำเหลวมือเปล่า ไม่เจอกบสักตัวไม่เอาจริงแบบเจอแบบจริงๆอะเจอสักตัวไหม
เจอ
แต่
นางค้างขู่ มันก็โดดลงขู่จ้อง
เขาบอกว่าส่องเจอปุ๊บโดดอ่ะ
มันเปรียวมันเปรียว
ก็บอกเจออยู่ตรงไอ้ตรงคลองอ่ะ พอส่องไปปุ๊บมันโหกระโดดจ้อง
นี่ยังดีไม่อดดีไม่ดีไม่พ่วงหมูกระทะมาด้วย
เจอแค่2ตัววะ มันยังไม่ร้องเลย อยู่กลางทุ่งแท้ๆนะ แต่ที่ต้นได้มาก็เปรียวๆนั่นเลยนะอยู่คันแล้วก็โดดลง ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ในบนผักในโบกในคลองเนี่ย
ได้ตรงนี้จอดเนี่ย
จอดกันยาวเลย ได้ตรงนี้
ตั้งแต่ข้ามไปแหละไอ้ตรงที่ไปแยกกันยังไม่ออกมาจากหญ้าเลย
เหรอแต่ไม่ได้จอด ครับ
เหมือนรอฝนแล้วจะออกมา
อ๋อ
แล้วขากลับมา
มันลอยขึ้นมา
โอ้
เจ็บดิ
ก็บอกว่าไอ้ตัวที่ว่าได้อยู่ในหญ้า
แถวนี้เอาขายกันโลเท่าไหร่นะกบนา
ห้า
150 บาท
แล้วก็120
กบนาเฮ้ยแถวบ้านเราขายโลอะไรตลาด
บอกเลย 150
150เหมือนกันใช่ไหม
แต่กบตายนะ
แต่ อันนั้นกบเลี้ยงใช่ไหม
กบเลี้ยงตัวเริ่มเลยนี่
อ๋อกบเลี้ยง
ก็วันนี้ไปซื้อหมูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
200มีแน่ถึง
ก็
กบเลี้ยง
สูไปซื้อหมูดูราคาไง
อืม
ราคาปลาราคาไก่ราคาหมูขึ้นหมดเลย
อ๋อ
แต่กบอ่ะเพราะว่า
แถวนี้โล150สามตัวโลได้มั้งกบอ่ะ3-4 ตัวโล
ถ้าเกิดมันนุ่มมันเท้า
แต่กบนามันอร่อย
แต่ พูดนาคือที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องหวานเจี๊ยบมีเมนูทำแล้วยำกบกับอะไรนะผัดกะเพราหนูพี่ทูให้หนูที่มาหาวันนั้นนะ
อย่าลืมส่งไว้นะ
ให้หนู 4 ตัว
ก็ให้ไป 4-5 ตัวแหละแต่ตัวไม่ใหญ่
ต้องไป
ยำ
เฮ้ยพรุ่งนี้ขับรถตามไปดิ
โอ้อยู่มานะเราพูดเลย
<laughs> พรุ่งนี้ขับรถตามไป
ฮะเจ้าก็เห็นแม่ไหมแต่ตัวไม่ใหญ่แต่เยอะ
พรุ่งนี้พี่ไปพี่ลงใต้นะเพราะว่าจะบอกว่าให้เอาแห่มายืมหน่อยเกียบไปที่บ้านเลยอ่ะ
ต้มน้ำถอนขนอย่างดีเลย
ไม่เอาแล้วแห่ไอ้ปั๊มมอเตอร์ใช้ได้อยู่อ่ะ
นี่ไปบ่
ไม่ใช่ไอ้ปั๊มออกซิเจนอ่ะ ปั๊มออกซิเจนแบตอ่ะ
ดู
เออต้องใช้เพราะว่าไอ้ดำมันต้องไปดิ
ใครไปมั้ง ใครไป
กุ้งดำฮะ
ไปใครมั้ง
ไปพี่เจี๊ยบ
เอาอะไร ออกซิเจนที่บ้านก็มีแต่ซื้อถ่านเองนะ
เออ
ถ่านมี2 ก้อนมันยังไม่ใช้เลย
อ๋อโอเคไม่ผมจะเอาไปเป่ากุ้งเป็นไง
คงเป็น
ไม่อยู่ที่บ้านมี
มีใช่ไหม เอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเก็บไว้หน่อย
ก็ซื้อ
ซื้อถ่าน
ลองซื้อเยอะมากไปตกเล่นสิ
<laughs>
ให้กุ้งไปแล้ว
เผื่อจะมีปลากดทะเลเข้าให้
ให้กุ้งไปแล้ว2 ตัว
ไปทุกคนกลับบ้านครับ
ครับพี่อยู่ไหนอะ
วันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไปดูว่าจะได้อะไรต่อ
เรียกพี่ อุปกรณ์ตกปลาอยู่ที่บ้านมีเยอะแยะ
สำหรับ หากบปีนี้ก็เดี๋ยวรอฝนเยอะๆจะถ่ายให้ดูใหม่
แล้วไอ้พวกที่ยืมไปไม่คืนไม่รู้เท่าไหร่
วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อยู่ไปวันด้วยครับไปครับ
เบื่อซุ่ม
นี่ครับ number one
เปียกทุกวันเลย
ซุ่มหมานข้างต้นบ๊ายบายครับ นี่เดี๋ยวเจอ EP หน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้มือเปล่าทำไมมือโบ๊เบ๋กันนะ
เอามือเปล่าสิครับ
มือละแห้งเลยไม่เปื้อนกบเลยเฮ
มือเปล่า มือโอ้มือไม่เหม็นนักไม่เหม็นคาวเลย ไปครับเจอกัน EP หน้า EP นี้ไปก่อนมืดๆ
อีพีนะจะมุกกระทะไม่ย่างกัน
เออ EP หน้าหมูท้านั่งกินดีกว่า
อยู่บ้านดูซาร่า
ก็บอกว่าถ้าเอาปืนมาด้วยคงจะนั่งสั่นกรอบไปแถวนู้น
<laughs>